อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงและเป็นเรื่องราวของพลานล่าสัตว์ที่ใช่ว่าจะมีแต่ชายที่มีอาชีพเป็นพลานเท่านั้นในเมื่อหลายสิบปีมาแล้วยังมีหญิงสาวนางหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพลานล่าสัตว์สืบต่อมาจากพ่อเพราะครอบครัวไม่มีลูกชายคอยสืบทอ,อดและพ่อนั้นต้องมาตายไปโดยฝีมือของเสือร้ายในป่าลึกจากการเข้าช่วยเหลือพลานด้วยกัน ที่หากกดข้อห้ามของการล่าสัตว์จนเพื่อนพรานนั้นหลอดตายไปได้แต่ตัวพ่อเองกลับต้องกลายเป็นเหยื่อของเสือหลายนั่นแทนชาวบ้านมักจะเรียกพลานสาวกันติดปากว่านางไพรเธอเรียนรู้การล่าสัตว์และการใช้อาวุธมาจากพ่อตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเล็กๆมีโอกาสได้นามาใช้จริงๆก็หลังจากที่พ่อต้องมาตายอย่างกระทันหัน เลยต้องหาเลี้ยงดูน้องสาวอีกสองคนและแม่ที่เลื่อมจะแก่ชราลงมากแล้วแทนการทำไร่ทำนาเพราะไม่มีที่มีทางเป็นของตนเองครอบครัวกันเลยต้องประกอบอาชีพเป็นพานล่าสัตว์มาตั้งแต่รุ่นโปรรุ่นย่านางไพรนั้นโชคดีที่มีวิชาติดตัวมาบ้างและยังมีเครื่องไม้เครื่องมือการล่าสัตว์ที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นมรดกที่มีทั้งกลับดักและอาวุธปืนลูกสองหนัด ที่หญิงสาวทั่วไปยากนักที่จะใช้ได้ง่ายๆเธอเลยต้องหัดและฝึกฝนเพื่อใช้ให้ชำนาญมากยิ่งขึ้นจนมีความแม่นยำมากกว่าชายหลายคนจนนุ่มๆที่เป็นพรานด้วยกันนั้นยังยอมรับในฝีมือการล่าสัตว์ของนางไพรและพรานสาวยังมีความอดทนและใจเย็นมากกว่าพรานชายทั่วไปดักสุ่มหญิงสัตว์ตรงไหนก็จะลอจนกว่าจะได้สัตว์ที่ตนนั้นต้องการ หากไม่ได้ก็จะถือว่าไม่มีโชคไม่มีงุดกิดอารมณ์เสียแต่อย่างใดไม่ฝืนเลิกยามตามที่พ่อเคยสอนไว้วันใหม่ก็เริ่มใหม่ได้เช่นกันหลานสาวนั้นชอบที่จะเข้าป่าล่าสัตว์เพียงลำพังโดยไม่ต้องการผู้ร่วมทางไปวุ่นวายแต่อย่างใดและการเป็นหญิงอาจจะดูไม่ดีได้เพราะล้วนแต่มีพรานที่เป็นชายทั้งนั้นมีอาจารย์พุทธที่เป็นพระ จำพรรษาอยู่ในวัดของหมู่บ้านเคยมีอาชีพเป็นพรานมาก่อนพรานสาวนั้นเคยช่วยชีวิตมาแล้วจนหลอดมาถึงทุกวันนี้และได้มาบวชเป็นพระโดยตอนนั้นคนเรียกท่านว่าพรานพุทธท่านกับพรานเลิงซึ่งเป็นเพื่อนรักกันได้พากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึกตรงบริเวณที่มีลำธารน,น้ำไหลลินมาขัางเป็นแอ่งน้ำเล็กๆต้นไม้มีอยู่อย่างหนาแน่น ความชุ่มชื้นของผืนดินในแถบนั้นคิดกันว่าน่าจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำมากมายโดยสังเกตจากรอยเท้าที่ยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้นเมื่อได้ต้นไม้ใหญ่เหมาะจนผูกห่างได้สำเร็จเรียบร้อยซึ่งอยู่ห่างจากแอ่งน้ำนั้นพอสมควรความสูงนั้นพอจะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายได้ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะพบเจอมากนักกระถังผานล่าสัตว์ และสัตว์ที่มีความว่องไวโดยเฉพาะเสือซึ่งมักจะดักกล้าเยือ่อที่ผ่านไปมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์และที่สำคัญนั่นมันชอบแอบดักซุ่มอยู่บริเวณที่มีป่าลกชัดแบบนี้จนแสงนั้นเริ่มลับไปที่ขอบฟ้าพอมองเห็นแอ่งน้ำได้ถนัดตาจากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิททำให้พลานพุทธกับพลานเลิง แม้จะเคยชินเพียงใดกับการเข้าป่าแต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งเพราะชีวิตของพลานล่าสัตว์ในป่านั้นมักจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆแบบไม่คาดคิดอยู่สม่ำเสมอวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างความเงียบของยามค่ำคืนมันช่างแสนยาวนานมากตีสองก็กว่าเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีสัตว์ลงมากินน้ำใกล้ๆจะตีสามก็เห็นบางอย่าง โผล่หัวออกมาจากพงหญ้าหนาๆริมหนองน้ำนั่นพโผล่ๆแต่ไม่ยอมออกมาพอเห็นได้ชัดๆก็รู้ทันทีว่าเป็นหมูปา่าแต่ตัวไม่ใหญ่มากนักมันทำท่าอยู่แบบนั้นไม่ออกมาสักทีจนแล้วจนรอดมันก็ไม่ลงไปที่แอ่งน้ำระยะก็ไม่สามารถที่จะยิงเผื่อหวังผลได้จนตีสี่กว่ามันก็ยังไม่ยอมออกมาให้ยิง สร้างความงุดงิดให้กับพลานทั้งสองเป็นอย่างมากเลยตัดสินใจพากันปีนลงจากนั่งห้างแยกกันคนละด้านเพื่อไม่ให้พลาดและเยื่อหลุดลอดหนีไปได้หากเห็นหมูป่าได้ถนัดก็จะยิงได้ทันทีเสียงปืนดังออกมาจากฝั่งของพลานเลิงก่อนทำให้พลานพุทธนั้นวิ่งไปที่เป้าหมายที่ยังมองไม่เห็นคิดว่าคงจะเสร็จพานเลิงไปเรียบร้อยแล้ว วิ่งเข้าไปก็พบกับพลานเริงกําลังนั่งยองยองอยู่ริมแอ่งน้ํากําลังล้างมือที่เหมือนจะเปื้อนไปด้วยเลือดแดงฉานที่เห็นจากแสงสลัวสลัวแต่ไม่ชัดมากนักพลานเลิงยังคงล้างมือไม่พูดไม่จาอะไรสักคําขณะที่พลานพุธยังคงเดินหาล่างของหมูป่าไปรอบๆแต่กลับหาไม่เจอกําลังหันมาจะถามพลานเลิองอยู่พอดีแต่ก็ต้องตกใจสุดขีดร้องเสียงลั่น จนหงายหลังพึงล้มทั้งยืนมือไม้อ่อนจนทำอะไรไม่ถูกพรานเริงที่เห็นเมื่อครู่กับกลายเป็นเสือลายพาดก่อนตัวใหญ่ยืนจังก้าจ้องตาเขม็งเพียงครูอึดใจก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นกระสุนพุ่งแวกความมืดมาจากอีกฝั่งของแอ่งน้ำไกลออกไปพอสมควรเสือลายพาดก่อนตัวนั้นสะดุ้งสุดตัวล้มฟุบขาดใจตายคาที่ เลือดสดๆไหลทะลักออกจากปากและจมูกเห็นรอยกระสุนที่เจาะเข่าท้ายถอยจนทะลุออกใต้คางเป็นรูเด้วยความแม่นยำของผู้ที่ยิงและเสียงร้องเรียกฝ่าความมืดมาจากเจ้าของปืนที่ดังเมื่อครู่ก็ทำให้พลานพุทธได้สติกับคลืนมาอีกครั้งพรานพุทธจำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นเสียงของพลานสาวเลยร้องตอบไปว่าตนนั้นคือพลานพุธ หลานสาวจึงร้องบอกให้หลานพุธนั้นรีบเปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห่างของตนเองทันทีแล้วค่อยมาเจอกันในตอนสว่างหลานพุธรีบกลับมาที่นั่งห่างของตนตามที่หลานสาวนั้นบอกโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าหลานเลิงนั้นหายไปไหนนั่งกวาดสายตามองไปรอบๆหาเพื่อนรักด้วยความเป็นห่วงทำอยู่แบบนั้นจนฟ้าเริ่มจะสว่างก็เห็นหลานสาว เดินมาล้องเรียกอยู่ที่แอ่งน้ำโดยกําลังยืนดูล่างของเสือสมิงตัวนั้นอยู่จึงได้ลีบปีดลงจากนั่งห้างทันทีและเดินไปหาพรานสาวที่แองน้ำนั่นถามไถ่กันว่ามาอย่างไงถึงมาอยู่ที่เดียวกันได้หลังรู้เรื่องก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนักเพราะพลานต้องทำอะไรเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้สัตว์นั้นได้รู้ตัวเลยไม่รู้ว่ามีใครอยู่อีกด้านที่อยู่ใกล้ๆกัน นับปวัวโชคดีของพลานพุธท,ที่ได้พลานสาวนั้นช่วยชีวิตไว้หาใหม่แล้วอาจได้กลายเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่นไปแล้วพลานสาวนั้นเห็นเสือตั้งแต่แรกแต่พลานพุธกับเห็นว่าเป็นพลานเลิงไปเสียได้ทั้งคู่นั้นเดินแยกกันหาหลางของพลานเลิงจนสุดท้ายก็พบว่าพลานเลิงนั้นได้กลายเป็นศพไปแล้วสภาพลำคอนั้นถูกกัดกระชากเป็นแผลเวอะว แต่ไม่มีเนื้อหนังส่วนไหนหายไปขาดว่าเสือสมิงนั่นคงจะกินหมูป่าที่อยู่ในโพงหยาใกล้แอ่งน้ำนั่นไปก่อนแล้วที่พรานพุธกับพรานเลิงนั้นเห็นตั้งแต่แรกพออายุเริ่มมากขึ้นน้องสาวทั้งสองของนางไพรมีครอบครัวแยกย้ายกันไปหมดจึงขอร้องให้นางนั้นเลิกเป็นพรานเพราะเกรงว่าต่อไปจะกลายเป็นแบบพอ่อนางไพรเลยได้หันมาเข้าวัดเข้าวาศึกษาธรรม อยู่ที่วัดในหมู่บ้านนั่นเอง